แล้วก็มาอยู่ในแมพ Real Life Apartment อีกเช่นเคยนะฮะ ก็คลิปนี้นะเราก็จะมาสอนวิธีทำอาหารทั้งหมดในแมพ Real Life Apartment กันนะฮะ ก็คือตรงชั้นเนี่ยมันก็จะมีเมนูอยู่นะ ซึ่งมันก็จะมีเมนูประมาณเออเกือบสิบเมนูนะประมาณนี้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนทำเมนูทั้งหมดกันเลยนะสำหรับคนที่เอออ่านภาษาอังกฤษไม่เข้าใจหรือว่ามันงงๆนะฮะประมาณนี้ อย่างแรกเลยนะฮะเป็นเมนูที่คลาสสิกที่สุดเลยก็คือ chocolate milk ใช่ไหมนมช็อกโกแลตนะโอเคฮะก็อย่างแรกเลยนะฮะก็ให้หยิบแก้วตรงนี้มานะฮะแล้วก็เอามาวางที่โต๊ะก่อนนะวางโต๊ะไหนก็ได้นะโต๊ะนี้หรือโต๊ะนู้นก็ได้ผมวางโต๊ะนี้แล้วกันนะแล้วจากนั้นนะฮะก็เอานมมาจากตู้เย็นนะฮะเนี่ยกล่องนมเอาออกมานะฮะแล้วก็เอากล่องนมนะฮะคลิกที่แก้วนะฮะก็จะเป็นการใส่นมเข้าไป ซึ่งตอนนี้เราดื่มได้เลยนะแต่ว่าคุณอยากได้ช็อกโกแลตเนี่ยก็หยิบมาอีกนะเนี่ยมันจะมีช็อกโกแลตอยู่ก็เนี่ยช็อกโกแลตนะฮะช็อกโกแลตแล้วก็ปิดตู้เย็นแล้วก็ใส่นะฮะเนี่ยกดคลิกใส่เข้าไปนะถือแล้วก็กดคลิกใส่เรียบร้อยฮะแล้วก็ได้เออนมช็อกโกแลตมาแล้วนะแค่นี้เราก็กินได้เลยนะประมาณนี้เมนูต่อไปกันเลยนะฮะเมนูต่อไปนะฮะอันนี้จะ advance ขึ้นเล็กน้อยนะฮะก็คือเป็น green tea นะฮะหรือว่าชาเขียวนั่นเองนะไม่ใช่ชาเขียวแบบว่าชานมไข่มุกนะเป็นชาเขียวเออชาเขียวจริงๆนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะเมนูนี้เราต้องต้มน้ำก่อนนะฮะก็คือเนี่ยหยิบน้ำมาแล้วก็คลิกใส่เออกาน้ำอย่างนี้นะเพื่อทำการใส่น้ำให้มันต้มนะก็ให้กดคลิกนะฮะให้เอานิ้วคลิกนะเพื่อทำการเปิดเครื่องต้มนั่นเองนะแล้วก็รอมันต้มน้ำเสร็จนะเดี๋ยวมันต้มเสร็จมันจะดับไปเองระหว่างรอน้ำเดือดนะฮะก็เอาแก้วมานะฮะแล้วก็วางแก้วไว้นะแล้วจากนั้นนะฮะก็หยิบเออชาเขียวนะฮะมาจากตู้นี้นะก็หยิบมาแล้วก็คลิกเข้าไปนะฮะมันก็จะเป็นการเอาเออผงชาใส่นะฮะโอเคฮะร้อยองศาแล้วก็หยิบมาได้เลยนะแล้วก็เอาไปเทใส่เออใส่แก้วของเรานะก็กดคลิกที่แก้วนะเรียบร้อยฮะก็เป็นการเทใส่แล้วก็เอาไอ้นี่กลับเข้าไปที่เดิมนะตอนนี้เราก็จะได้เออชาเขียวมาแล้วนะเนี่ยก็หยิบมาแล้วก็กินได้เลยนะเมนูต่อไปนะฮะ instant noodle นะฮะก็คือเป็นมาม่านั่นแหละนะโอเคฮะก็อย่างแรกเลยนะฮะก็ให้ไปหยิบกล่องมาม่ามานะฮะซึ่งกล่องมาม่าอยู่ในเออตู้เย็นนะเนี่ยเป็นเออโยโยชิลักเหรอหรืออะไรนะวางนะฮะเนี่ยวางแบบนี้เลย มันจะเป็นการเปิดเออกล่องอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ต้มน้ำนะฮะเนี่ยหยิบน้ำมาจากนี้นะแล้วก็ ถือนะฮะคลิกที่กาต้มน้ำนะ เท่านี้นะฮะแล้วก็กดคลิกที่กาต้มน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการเปิดเครื่องแล้วก็รอน้ำต้มโอเคฮะก็น้ำต้มเสร็จแล้วนะฮะก็หยิบมาแล้วก็กดคลิกที่กล่องมาม่านะฮะเพื่อทำการเทน้ำใส่แล้วก็ เอามันกลับไปเก็บที่เดิมนะหยิบมาม่าขึ้นมานะกินได้เลยเรียบร้อยฮะเนี่ย <laughs> ก็เสร็จแล้วนะสำหรับเมนูเออมาม่านะฮะก็ง่ายๆเลยนะเหมือนกับชีวิตจริงแหละโอเคฮะก็ไปต่อที่เมนูต่อไปกันเลยนะฮะค่อนข้างยากขึ้นนิดหนึ่งนะก็คือตัวของ Bread with Fried Egg นะก็คือเป็นขนมปังที่มี ไข่ดาวโปะอยู่ข้างบนนะฮะโอเคก็มาเริ่มกันเลยนะฮะเมนูนี้หยิบมีดมาก่อนนะเอามีดออกมานะฮะแล้วก็หยิบขนมปังออกมาจากตู้เย็นนะเป็นขนมปังเอ่อขนมปังก้อนแบบนี้นะวางไหนก็ได้นะเออไปวางนี้ซะละเออวางตรงนี้นะฮะแล้วก็หยิบมีดขึ้นมาแล้วก็เอานิ้วนะฮะจิ้มที่ขนมปังนะการหั่นหยิบขึ้นมานะฮะแล้วก็วางไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งกินแล้วก็หยิบไข่ออกมาจากตู้เย็นอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปตั้งกระทะกันนะฮะก็หยิบกระทะมาจากตรงนี้นะแล้วก็ทำการวางขึ้นไปนะแล้วจากนั้นก็เปิดไฟนะฮะติดแล้วก็หยิบน้ำมันนะฮะมาจากข้างบนตรงนี้นะถือน้ำมันนะฮะกดคลิกที่กระทะเพื่อทำการใส่น้ำมันเข้าไปนะแล้วก็ให้หยิบไข่แล้วก็กดคลิกที่กระทะเช่นเคยนะ มันจะเป็นการทอดไข่นั่นเองนะฮะก็รอไข่มันทอดเสร็จนะก็รอมันเต็มหลอดนะฮะแล้วพอมันเต็มหลอดแล้วมันก็จะถือว่าเป็นการทอดเสร็จนะก็หยิบขึ้นมันขึ้นมาเลยนะก็จะได้ตัวของกระทะนะที่มีไข่อยู่ข้างบนนะก็แค่หยิบกระทะนะฮะไปคลิกบนขนมปังนะฮะเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะเป็นเมนูเออ โอ้ <laughs> ได้แบตด้วยเป็นเมนูไข่บนขนมปังนะประมาณนี้แล้วก็เออเอาทุกอย่างไปเก็บได้เลยนะโอเคฮะไปต่อกันที่เมนูต่อไปกันเลยนะเมนูต่อไปนะฮะอันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายกว่าเมนูเมื่อกี้นิดนึงนะก็คือตัวของแซนด์วิชนั่นเองนะฮะหยิบมีดออกมาจากครัวก่อนนะฮะแล้วก็ต่อไปนะก็มาที่ตู้เย็นนะฮะแล้วก็หยิบขนมปังแล้วก็หยิบ sausage นะฮะเป็นไส้กรอกนะแล้วก็ cucumber นะฮะแตงกวานะแล้วก็เอามาหั่นบนโต๊ะนะฮะก็ผมจะหั่นโต๊ะนี้แล้วกันนะก็เนี่ยกดคลิกที่ขนมปังหั่นไปนะ เรียบร้อยฮะหั่นเสร็จแล้วแล้วก็ต่อไปเอาไส้กรอกนะฮะมาตั้งบนนี้นะแล้วก็หั่นเช่นเคยนะ มันมันสุกอยู่แล้วนะไอ้ไส้กรอกเนี่ยสามารถเออกินได้เลยนะแล้วก็เอาตัวของแตงกวานะฮะขึ้นมาบนโต๊ะแล้วก็ หั่นเข้าไปนะ เรียบร้อยฮะก็หั่นเสร็จแล้วเอาทุกอย่างมาตั้งเรียงกันก่อนนะก็คืออย่างแรกฮะเอาขนมปังมาวางไว้นะฮะแล้วก็อย่างต่อไปเอา sausage ฮะมาคลิกคลิกใส่ขนมปังนะฮะมันต้องทำทีละอันนะไม่สามารถเอาแตงกวามาใส่ขนมปังก่อน sausage ได้แล้วก็ต่อไปหยิบแตงกวาแล้วก็กดใส่เข้าไปนะฮะ เรียบร้อยฮะแล้วก็หยิบมากินได้เลยนะเมนูต่อไปนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างจะง่ายเหมือนกันนะก็คือตัวของ fried potato นั่นเองนะฮะเป็นมันฝรั่งทอดนะฮะก็เคยทำคลิปที่แล้วไปแล้วนะแต่ว่าทำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะโอเคก็เก็บเมนูไปก่อนเลยนะฮะอย่างแรกเลยหยิบเอ่อมันฝรั่งนะฮะออกมาจากตรงนี้นะแล้วก็หยิบตัวของหม้อนะฮะออกมาจากฝั่งนี้แล้วก็ทำการเอาหม้อตั้งขึ้นไปนะแล้วก็หยิบน้ำนะฮะ เอาน้ำคลิกที่หม้อใส่น้ำเข้าไปนะ แล้วจากนั้นก็เปิดไฟนะฮะแล้วก็รอน้ำเดือด นี่ฮะพอน้ำเดือดมันก็จะเริ่มมีฟองๆขึ้นมานะก็ให้เราเออหยิบ potato นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปข้างในเลยนะเนี่ยกดคลิกที่หม้อนะฮะใส่เข้าไปแล้วก็รอต้มเสร็จแล้วนะฮะก็ให้เรากดที่หม้อนะเพื่อทำการหยิบขึ้นมานะเราจะได้ตัวของเออมันฝรั่งต้มนะฮะกับตัวของหม้อมาก็เอาหม้อไปทิ้งเลยนะฮะเพราะว่าหม้อไปใช้แล้วนะมีดมานะ แล้วก็เอามันฝรั่งนะฮะตั้งไว้ข้างบนนะแล้วก็เอามีดหั่นไปนะคลิกที่มันฝรั่งนะไปทำการหั่นไปแล้วก็พอหั่นเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็เอากระทะออกมานะกระทะอยู่ข้างขวานะฮะแล้วก็วางกระทะลงไป แล้วก็หยิบตัวของ น้ำมันมานะเปิดไฟก่อนถึงจะใส่น้ำมันเข้าไปได้นะก็ถือน้ำมันนะฮะคลิกกระทะเข้าไปนี่ฮะก็เป็นการใส่เข้าไปแล้วแล้วก็น้ำมันเดือดแล้วนะ หยิบมันฝรั่งนะฮะกดใส่เข้าไปได้เลยนะ เรียบร้อยฮะก็จะเป็นการทอดมันฝรั่งนั่นเองนะก็แค่รอต่อไปนะฮะระหว่างรอนะฮะก็ให้หยิบจานมานะเนี่ยจานแบบนี้นะแล้วก็วางจานอะ โอเคฮะก็เสร็จแล้วนะฮะก็หยิบขึ้นมาได้เลยแล้วก็ทะนะฮะไปคลิกที่จานนะเรียบร้อยก็เป็นการใส่เข้าไปนะฮะแล้วก็เอากระทะไปทิ้งนะนี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะสำหรับตัวของ fried potato นะก็คือมันฝรั่งทอดนั่นเองนะประมาณนี้เลยนะเท่านี้เราก็สามารถเอามากินได้แล้วนะโอเคไปต่อที่เมนูต่อไปกันเลยนะครับเป็นเมนูที่น่าจะยากที่สุดแล้วในเกมนี้นะฮะเมนูที่ผมหมายถึงนะก็คือ Oliver สลัดนะฮะเป็นเมนูสลัดนั่นเองนะคุณจะเห็นได้จากเออประวัตินะแล้วก็เมนูที่ยาวประมาณแปดเมตรนะฮะโอเคก็เดี๋ยวผมก็จะมาสอนทำกันเลยนะซึ่งอันนี้น่าจะยาวแน่ๆนะฮะอย่างแรกนะฮะหยิบของเจ็ดอย่างออกมาจากตู้เย็นก่อนนะไข่นะฮะมีแครอท sausage cucumber นะฮะเป็นแตงกวานะแล้วก็อย่าลืมหยิบถั่วมาด้วยนะเนี่ยมายองเนสนะฮะแล้วก็หยิบมันฝรั่งออกมาจากตรงนี้ด้วยนะเพราะเราก็ต้องทำการต้มหลายอย่างมากๆเลยนะฮะก็คือต้มอันที่มันต้มได้นะก็อย่างแรกเลยนะฮะตั้งหม้อก่อน โอเคฮะก็ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะเราจะต้องทำการต้มไข่ก่อนนะฮะก็คือเอาไข่เข้าไปต้มนะฮะก็รอไข่มันต้มเสร็จนะโอเคฮะพอต้มเสร็จแล้วก็หยิบขึ้นมานะฮะแล้วก็ตั้งเตาอีกรอบหนึ่งนะฮะก็ตั้งหม้อกลับไปเหมือนเดิมนะตั้งหม้อให้เสร็จต่อไปก็คือเอาแครอทนะฮะไปต้มนั่นเองนะ โอเคฮะแครอทต้มเสร็จแล้วนะฮะก็อย่างต่อไปนะฮะยังไม่จบนะฮะเอาตัวของมันฝรั่งนะฮะเข้าไปต้มเลยนะเราต้องต้มแบบว่าหลายอย่างมากๆฮะในเมนูนี้โอเคครับพอมันฝรั่งต้มเสร็จแล้วนะเท่านี้ก็ถือว่าเป็นการจบเอ่อการต้มทุกอย่างเสร็จแล้วนะก็หั่นทุกอย่างนะก็คืออย่างแรกหั่นมันฝรั่งนะฮะ เอามีดหั่นไปแล้วก็อย่างต่อมานะฮะก็หั่นตัวของแครอทนะฮะ ไข่มาหั่นต่อนะไข่นี่สามารถหั่นได้นะ ซอสเซจไม่ต้องต้มนะมันสุกไปแล้วก็เอามาหั่นอีกรอบหนึ่งนะสุดท้ายเลยก็คือ cucumber นะฮะเอาแตงกวามาหั่นนะฮะ เรียบร้อยพอหั่นเสร็จแล้วก็หยิบขึ้นมานะแล้วก็เอาจานจานไปนะฮะแล้วก็เอาทุกอย่างมาใส่รวมกันนะฮะก็คือเอามันฝรั่งใส่เข้าไปแครอทใส่เข้าไปนะฮะไม่ต้องเรียงลำดับกันก็ได้นะแล้วก็เอาซอสเซจใส่เข้าไปไข่ต้มเข้าไปนะแตงกวานะฮะแล้วก็ตัวของถั่ว แล้วก็สุดท้ายนะฮะปิดท้ายด้วยตัวของมายองเนสนั่นเองนะฮะคือก่อนหน้านี้จะใส่สลับกันก็ได้นะแต่ว่ามายองเนสจะต้องเป็นส่วนผสมสุดท้ายนะฮะก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยฮะเราก็ได้ตัวของสลัดมาเรียบร้อยแล้วนะคือแบบโคตรนานแล้วไอเมนูเนี้ยมันนานตรงต้มนี่แหละก็จะได้สลัดหน้าตาแบบนี้มากินนะเมนูสุดท้ายนะที่ง่ายสุดสงานนะก็คือตัวของไก่ย่างนั่นเองนะหยิบไก่ออกมาจากตู้เย็นนะฮะผมไม่รู้ว่าตู้เย็นนี้มันทำจากอะไรนะคือแบบมันจุของในโคตรเยอะนะจุไก่เข้าไปทั้งตัวยังได้นะเนี่ยไก่ตัวขนาดนี้จุได้ไงเนี่ย <laughs> แล้วก็ต่อไปนะฮะเปิดเตานี้มาแล้วก็กดเพสให้มันไปอยู่ในเตานะฮะแล้วก็รอมันสุกนะเนี่ยมันก็จะค่อยๆสุกนะเราไม่ต้องรอมันเต็มหลอดนะถ้าเกิดเรารอมันเต็มหลอดเนี่ยมันจะไหม้ผมจะบอกวิธีทำให้นะระหว่างรอนะฮะเอาจานมาใช่ไอจานนี่แหละจานนี้มันสามารถขยายได้นะคือแบบไก่โคตรใหญ่จานแค่นี้เองรอต่อไปนะฮะใกล้เสร็จแล้วนี่ฮะพอมันกลายเป็นสีนี้แล้วนะฮะไม่ต้องรอมันเต็มหลอดนะฮะถ้าเกิดเต็มหลอดมันไหม้นะฮะแค่นี้ก็ถือว่าสุกแล้วนะก็ได้เออตัวของไก่ย่างมาเรียบร้อยนะก็กดใส่ที่จานไปเลยนะเรียบร้อยฮะเท่านี้เราก็ได้ไก่ย่างมาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย <laughs> ก็เริ่มเลยนะสับไก่อันนี้นะซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่ามันกินไงนะคือแบบเคยเห็นแมวกินอยู่นะแต่ว่าผมไม่รู้นะว่ามันกินไงเป็นประมาณที่การสับเมนูของไก่ย่างนั่นเองนะคือโคตรใหญ่นะฮะประมาณนี้โอเคฮะก็เป็นประมาณนี้สำหรับคลิปในวันนี้นะสำหรับคลิปสอนทำอาหารทุกเมนูของแมพ Real Life Apartment นะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายฮะ